เล็งเล็งเล็ง เช็ด ไม่โดนอะไรเลย อ้าว
ถ่ายวิดีโอวะ
เออ
เอาไว้เราไปดูปอนนะครับ ดูครับ
ไอ้โดนนะเว้ยกดดันกดดัน
นี่มาดูตอนนี้มีดูดูภาพกองแช่งนะครับ
ไปโอครับต้มครับ เฮ้ย
โอ้ยเราจะตายเอาจะตายเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องล้างท่อถึงจะหา
เมื่อเมื่อกี้ล้างมาแล้ว
เอาเหรอมีมีอยู่แล้ว ไม่เรียกกูได้ไงกูได้มาแซว
ต่อไปต่อไปตามอนตามอน
ดูสกอร์
ขอบคุณที่กดดัน
อายอาย
อ้าว แดงเลย
ขอมอน
เอาวะ อันนี้
ตอนนี้ตอนนี้กดดันมากนะใครโยนลงท่อนี่คือ
ทอศาสตร์ทอศาสตร์
เป็นตัวอย่างว่าล้างท่อเป็นแบบนี้
เออล้างท่อเป็นแบบนี้เดี๋ยวดูของต่อไปม่อนจะเอาเอาจริง
โอเค อ้าวอ้าวดูใหม่
เดี๋ยวดูของจริง
เมื่อกี้ล้างท่อซ้ายเดี๋ยวตอนนี้ล้างท่อขวา
ล้างท่อ กลัวไม่เท่าเทียมกัน
จัดไป
ไม่ล้างไม่
จริงๆด้วย
ไม่ล้างไม่ล้าง
อ่าเฮ้ย โอ้โหแต่ละคน
ต่อไปตา
ถ่ายให้ตามมึงอะตามมึงอะ
ตามึงครับ
ถ่ายให้
ต่อไปตาตากล้องนะครับ
ต่อไปครับบาสครับ ถ้าลงครับแซงเลยครับ
ฮะ
ได้ใครวะ
ตอนนี้คะแนนสูสีนะครับกดดันนะครับนั่งไม่ติดนะครับตอนนี้ ดึงกันหมด
ต้นแม่งนำห่างเลยอ่ะ
ปอนนำมาปอนนำมาปั้นแล้วแล้วเลย
บาสนะครับบาสนะครับ
หนักหน่วง เอาบาดบาด
โอ้โห สะอาดครับสะอาด เรียบร้อยครับ
เฮ้ยลูกแรกเหมือนกันหมดลูกแรกเหมือนกันหมด
ไปต่อไป
เห็นได้เหรอ
เราโชว์เท้าซ้ายครับเท้าซ้าย
เอ๊ะนี่มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินี่หว่าสามคนแรกแม่งล้างมาทั้งหมดเลยนี่หว่า นี่ใครแหวกแนวนี่คือผิดธรรมเนียมมะเนี่ย
เป็นสูตร
เมื่อกี้มอนเข้าขวากูเข้าซ้าย
อ่า
ต้องสำนึกนะ
สะอาดเท่ากันเออ ไม่ผิดธรรมเนียมแย่เลยนะ
เฮ้ยเอาเว้ย
เอาครับเอาครับตรงนี้ เอา
โอ้โห
เห็นว่า
ไปเจ็ด
ลูกแรกต้องล้างท่อก่อนตา
บอกแล้วมันเป็นตัวอย่าง
ตาต้นแล้วตาต้นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ล้างท่อสองลูกล้างท่อสองลูกล้างท่อสองลูก เราต้นล้างท่อสองลูกด้วย
ต่อไปตาต้นตาต้น ดูท่าข้างหลังมันก่อน ดูเบื้องหลังมันนี่
ล้างทั้งสองลูก
เดี๋ยวกูเน้นท่าสวยดีกว่าวะ
<laughs>
นะกูเน้นกูเน้นท่าละ
ตอนนี้กำลังทำสมาธิ
ท่าคนเมื่อกี้ทำเนี่ยกูชอบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ล้างนี่วะ
โอ้โหรอ
โอ้ย
รอเลย
อันนี้ฟุก
รอเลย
ต่อไปตาวุฒ
ไป จะเน้นท่าสวยนะครับ
ดูท่าสวยๆของมัน
ท่าสวยแต่คะแนนไม่เอานะ
<laughs> ว่าล้างท่อลูกนี้ เอาเจ้าขวาขวาซ้าย <laughs>
โชว์ planking โชว์ planking เฮ้ยมึงอย่าเอาไปลงครับคุณวาย
กูมีอยู่คลิปเดียวตอนนี้
จริงฮะมา
ทางซ้ายนะคราวนี้
ต้นไม่ทำตา
ซ้ายซ้าย
มีต้นคนเดียวไม่ทำตาเดียวเลยดูดิคนอื่นเขาล้างท่อกันหมด
ใส่ไปไหนเนี่ย คะแนนไม่เอาไว้เริ่มเอาฮาแล้วไอ้เหี้ยคราวนี้
สุดท้ายก็จบไปหนึ่งรอบ พักก่อน